ตายแล้วครับ
ทำไมวันหนึ่ง
เอาสวัสดีครับเอาสวัสดีพี่ป้อมด้วยครับผม
สวัสดี
วันนี้สวัสดีพี่เปาด้วยครับไอ้นี่เป็นใครไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ เอากรรม สงสัยเป็นสัมภเวสีหรือว่าเป็น
วันนี้มาร่วมกันที่ริมมูลนะครับผมมาเจอกันนะครับชิวๆนะฮะ
ผมไปชัตเตอร์ครับ
เดี๋ยวนี้พี่ สำหรับพี่เปาน่าจะมาโชว์เพลง สักหนึ่งบทเพลงด้วยแล้วกันนะแล้วก็ให้พี่ป้อมช่วยร้องด้วยกันแล้วกันนะครับ
ไม่ได้โชว์ครับ ปาร์ตี้ด้วยกัน ก็ได้
เอาเสียงปรบมือด้วยครับ
ไม่รู้อะไร
วันนี้เธอบอกแล้วนี่เธอมาบอกลา
ถึงเวลาต้องไปเดินได้เตรียมแต่ไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธอ
จะชุดรังเธอเอาไว้
เอาไว้
เข้าใจในรักเธอ
รักเธอ
เลยต้องยอม
ยอมปล่อยเธอไป
มันลำบากลำบนสุขทนแทบไม่ไหวหากใจให้พบเธอคนตลับคนตนอนไม่ยังคงละเมอ และถึงเธอทุกคืนยิ่งรู้เธอยังรักเลยยิ่งเป็นห่วงกันจนทำให้ฉันเพลอเจอ
อ๋อเหมือนกับพี่
จนแทบไม่ไหวพี่ป้อมครับ
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ มีสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือ
เอาคื อ
ลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อน ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันอยากจะขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้พบรักฉันไหมอีกครั้ง อ่ะเข้า
เอาพอแล้วครับขอบคุณมากครับผมพี่ป้อมครับ
อ๋อ ขอบคุณพี่เปาด้วยครับ
โอ้ผมก็เล่นมั่ว
ครับ
สวัสดีครับ
Happy Birthday พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
จบ